วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือคือเรื่องตัวอย่างผู้ป่วยที่น่าสนใจ เป็นผู้หญิงไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมาโรงพยาบาลอยู่ๆก็มีไข้ ขึ้นประมาณ สี่ห้า วัน สามแปด สามเก้า เลย แล้วก็แต่ไม่มีอาการหวัดหรืออะไร แต่หนึ่งวันก่อนรู้สึกเจ็บหน้าอก เจ็บกลางอกไม่ร้าว นะครับ ปวดบริเวณ กว้างเลย ไม่ได้เป็นจุดเลย แต่ไม่ร้าวไปที่ไหน ไม่มีใจสั่น ไม่วูบ ไม่มีเหงื่อแตก ไม่หอบ ต่อมาหายใจเข้าเจ็บ หน้าอก นะครับ โดยเฉพาะเวลาหายใจเข้าเจ็บมากขึ้น ไม่ไอ ไม่เป็นหวัด ไม่เจ็บคออย่างที่ว่า นะครับ ประจำเดือนมาปกติ ปัสสาวะอุจจาระอะไรปกติดียังมีไข้อยู่ จึงมาโรงพยาบาล แล้วก็เจ็บหน้าอกด้วย ตัวร่างกายแรกรับมีไข้ สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส ความดันปกติชีพจร หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ไม่หอบ นอนราบได้ ตัวร่างกายก็ปกติดี แต่ว่าเวลาเวลาหายใจเข้าเจ็บ เจ็บมากเลย แล้วก็อยู่เฉยๆก็เจ็บเหมือนกัน แต่ไม่รุนแรงเท่าเวลาหายใจเข้า กดไม่เจ็บที่กลางหน้าอกอะไรไม่มีนะครับ ก็คือไม่มีกระดูกอ่อนอักเสบ คนไข้เจ็บกลางอก เป็นบริเวณกว้าง นะครับ นึกถึงโรคอะไรบ้าง ประการแรกคือโรคหัวใจขาดเลือดอะไรพวกนี้ นะครับ อันนี้ต้องระวังเลย แต่ผู้หญิงคนนี้อายุยังน้อยแล้วก็ยังมีประจำเดือนอยู่ ไม่มีประวัติโรคหัวใจในครอบครัวอะไร โอกาสก็จะน้อยลง แต่ก็ต้องนึกไว้ อีกประการคือเยื่อหุ้มปอดอักเสบ เนื่องจากว่าเวลาหายใจเข้านี่เจ็บมาก เจ็บรุนแรง อันนี้ต้องระวังไว้เป็นเยื่อหุ้มปอดอักเสบ นะครับ อายุน้อย อย่างที่ว่านึกถึงโรคหัวใจขาดเลือดน้อย เนื่องจากยังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ โอกาสน้อย ประวัติในครอบครัวก็ไม่มี อีกอีกโรคก็คือต้องระวังคือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือว่าเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นได้อยู่ เนื่องจากอยู่เฉยๆก็ยังเจ็บหน้าอกอยู่ นะครับ ถ้ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าเยื่อหุ้มเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบอะไรพวกนี้ ต้องนึกถึงโรคอะไรบ้าง ถ้าเกิดมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ต้องนึกถึงไวรัสอะไรพวกนี้ติดเชื้อไวรัสเนื่องจากมีไข้นำมาก่อน หรือว่าโรคพุ่มพวงอะไรพวกนี้ โรค เอส แอล อี อะไรพวกนี้ต้องนึกไว้เสมอ ในเด็กอายุน้อยๆผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดอะไรพวกนี้ นะครับ แต่เนื่องจากหายใจเข้าเจ็บก็คงมีเยื่อหุ้มปอดอักเสบร่วมด้วย นะครับ เคสนี้ได้เอ็กซเรย์ปอดนะครับ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เอ็กซเรย์ปอดเพราะว่ามีหัวใจโต ไม่มีหัวใจวาย ไม่มีปอดบวมน้ำอะไรพวกนี้ ไม่มีปอดอักเสบ เอ็กซเรย์ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจบอกว่าอาจจะมีหัวใจขาดเลือดด้วย บริเวณห้องหน้านะครับ หลังจาก admit ก็ได้ยาฆ่าเชื้อรักษาแบบเยื่อหุ้มปอดอักเสบไปก่อนนะครับ คือให้ยาปฏิชีวนะนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็เจาะดูเอนไซม์หัวใจ เอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจเพราะว่าขึ้นสูงนะครับ คงมีหัวโรคหัวใจร่วมด้วยนะครับ แต่อายุยังน้อยก็นึกถึงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยมากที่สุด แล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบอะไรพวกนี้นะครับ มากกว่าเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ ผู้ป่วยได้รับการทำเอ็กโคคาร์ดิโอแกรมหรือว่าไอ้คลื่นไฟคลื่นเสียงหัวใจอะไรพวกนี้ ดูโครงสร้างกล้ามเนื้อหัวใจ ลิ้นหัวใจอะไรพวกนี้ น้ำในช่องเยื่อหุ้มหัวใจอะไรมีหรือเปล่า เพราะว่ามีประสิทธิภาพการทำงานหัวหัวใจยังดีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ไม่พบลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วที่อันตรายแต่อย่างใด แต่มีน้ำในช่องเยื่อหุ้มหัวใจนะครับ แสดงว่าน่าจะมีช่องเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบมากที่สุดนะครับ ร่วมกับเยื่อหุ้มปอดอักเสบอะไรพวกนี้ ผู้ป่วยมีหายใจเข้าเจ็บหน้าอกอย่างที่ว่า คงมีทั้งเยื่อหุ้มปอดอักเสบกับเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบร่วมด้วย เพราะมันอยู่ติดติดกันตำแหน่งเยื่อหุ้มดังกล่าว แต่แต่ผู้เคสนี้มีหัวใจโตจากเอ็กซเรย์ปอด เราก็สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคพุ่มพวงหรือเปล่า หรือว่าไวรัส ก็ต้องรักษาโรคพุ่มพวงไปด้วย เนื่องจากยังตัดโรคพุ่มพวงออกไม่ได้ ขณะที่เราหาสาเหตุโรคพุ่มพวงไปด้วยโดยการเจาะเลือดอะไรพวกนี้ แต่เราก็รักษาโรคพุ่มพวงไปด้วย ร่วมกับให้ยาฆ่าเชื้อ ผู้ป่วยรายนี้เจาะดูหาไวรัสก็ไม่พบเชื้อนะครับ ดูดเสมหะอะไรพวกนี้ก็ยังไม่พบเชื้อแต่อย่างใดนะครับ พอไม่พบเชื้อ เราก็ดูโรคพุ่มพวงไปด้วยอย่างที่ว่าตั้งแต่ต้น จึงตัดสินใจให้ยาสเตียรอยด์ไปด้วยร่วมกับยาฆ่าเชื้ออย่างที่ว่าแล้ว รักษาแบบแบบโรคพุ่มพวงไปด้วย แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปด้วย หลังจากฉีดยาฆ่าเชื้อร่วมกับสเตียรอยด์อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่เจ็บหน้าอกแล้ว ภายในวันสองวันก็หายดีไม่หอบ หายใจเข้าก็ไม่เจ็บละ ไม่หอบเหนื่อย แต่ผู้ป่วยมีหัวใจเต้นช้าลงนะครับ พอไข้ลงไม่เจ็บหน้าอกแล้ว หัวใจเต้นช้าลงเหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้ง เราเราก็เลยเจาะดูหน้าที่ต่อมไทรอยด์หน่อย เนื่องจากหัวใจเต้นช้า ดูหน้าที่ต่อมไทรอยด์ก็พบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษร่วมด้วย นะครับ ก็เลยให้ยาต้านไทรอยด์ไปด้วย คู่กับสเตียรอยด์แล้วก็ยาฆ่าเชื้ออย่างที่ว่า อาการผู้ป่วยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ นอนโรงพยาบาล สี่ห้า วันก็กลับบ้านได้ นะครับ แล้วก็นัดมาติดตามดูอาการ หนึ่งสัปดาห์ ปรากฏว่าผลเลือดที่ยังไม่ออกก็คือผลเลือดที่สงสัยว่าจะโรคพุ่มพวงหรือเปล่า ก็เพราะว่าผลเป็นโรคพุ่มพวงร่วมด้วย เนื่องจากไอ เอ เอ็น เอ ที่มี ที่บอกว่าน่าจะเป็นโรคพุ่มพวงสูงมาก N titer นี้สูงมาก มากกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดหัวใจเริ่มเล็กลงแล้ว มาตามนั้น ไม่เจ็บหน้าอกแล้ว ก็สรุปเคสนี้น่าจะเป็นโรคพุ่มพวง หรือว่า เอส แอล อี อะไรพวกนี้ร่วมกับไทรอยด์เป็นพิษ นะครับ ก็ให้สเตียรอยด์ร่วมกับยาต้านไวรัส ร่วมกับยาต้านไทรอยด์ รับประทานต่อไป หลังจากมาตามนั้น ก็ต้องรักษาทั้งโรคพุ่มพวงและไทรอยด์เป็นพิษไปด้วย แล้วก็ค่อยๆลดโดสสเตียรอยด์ลง นะครับ แล้วก็ปรับยาต้านไทรอยด์ตามผลเลือด ที่มาตามนั้นทุกครั้ง นะครับ ผู้ป่วยก็สบายดีนะครับ อาการก็ปกติดี นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของโรคพุ่มพวงที่มาด้วยโรคเจ็บหน้าอกได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวัง สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ